ชาวทูโรขนาดฟิโชกับ P6ICK กูให้สวิตอีกซิกโฟคำยังไม่คลายในลีลิจะเอา two big four when I'm making the big four เพราะว่า big go to be flip ชีวิตต้องตายไปกับดนตรี แบกแผนจนแขนแตกพร้อมพรแสวงพนันกับฝันจับรามกูแงนหันเพื่อให้คำของกูมันผันกระแสงแตกระหองระแหงเพราะแสนจะทนและยากที่มึงจะขำสัมผัสที่แผ่ไว้เต็มแขนงกระแทกจนแรปของมึงไม่ทันจะฝัง ความรู้สึกของกูที่ไม่เคยกล้าเผชิญวันหนึ่งกูเริ่มมีหวังจะเช้าจะดึกกูเลยที่กล้าจะเดินเพชรฝังซอยไม่น่าบังเอิญฝึกที่ใช้นี่น่าจะเพลินไม่พร้อมจะเมาบอกไหนที่หลังไว้ก่อนจุดไฟเลยถ้าจะเบิร์นแต่คำอยู่มุมเดิมพื้นที่สว่างผมน้ำที่แดกไม่เมากูเริ่มมีทุนเติมไม่ได้ลงอ่างแต่พี่ก็แจกไม่เบามึงทำมานานสัมผัสดูยังไม่คล้องดันบอกว่าคำกูยังไม่แหวกกูขอมึงบาต่อบาไม่ต้องมากลางสรุปใครแหลกให้เดาเบสิกไม่ต้องมาแจกไม่เอากูทำมันได้พวกลิ้นสองแฉกที่อยู่ในถ้ำไม่เจอสักครั้งสัตว์บอกว่าจำกันได้เหลี่ยมมึงอยู่ในวงส่วนกูใช้เพชรที่อยู่ในตมกูเลือกเป็นคนที่คิดจะเบี่ยงและเวียงคนเฮียรับหลังแต่ทำเป็นไหว
เริ่มมาจากโคนไต่ขึ้นไปบนทางชันป้ายปีนด้วยสองตีนถึงแม้จะทางตัน บางครั้งก็ได้ความผิดหวังมาเป็นรางวัล เสียทั้งเวลาคนรักจากไปกลางคันนานวันเดือนปี but I'll be on the way Never give a fuck about they say ช่างแม่งไปต่อให้ใครจะไม่โอเคเลยชีคายมา again how the day เวลาเป็นเงินเป็นทองทำงานเอาเงินมาวางเป็นกองเหนือฟ้าย่อมมีฟ้า แต่ว่าแรปกูไม่เคยเป็นรองซองกัญชากูเปิดยำเวิร์ดกูเข้ามาเปิดนำถ้ามึงไม่เข้าใจอะไรตรงไหนให้ลองไป search คำเพลงกูให้มึงเปิดฟัง พูดเลยไม่มีเกินนำไม่สนใครจะเถียงแค่ปล่อยให้เสียงกูได้ระเบิดดัง
ครอบครัวกูลำบากเหมือนคำสาปที่ท่องนำไม่เคยลืมเรื่องที่จำจากจดกระดาษมาท่องจำแม่ให้เงินมาฝากมันอ่านไม่พอจะบีดมันลองคำนำวองทุกการสะกดและคำสัมผัสกูเอาไว้คล่องกันระวังตัวสิ่งต้องทำไม่จียากใจต้องการบุญหรือบาปบนคอมกรรมขอแค่เสียงก้องกลางวันมันคนก็ทานท่อมบางคนก็ซีดเพื่อเอามาว่องงานจัดวิทยาทานท่องรามแค่นี้ก็พากูงานล่องตามค่อนทางพวกมึงยังต่างกับทางการวางตัวแค่มัวมัวแต่ยังกลัวทางไม่ได้เห็นแต่ได้กินแห่งความกลัวบ่เป็นตัวตามสึกมาตามตัวไม่ได้ฟ้องคดีเสลอถึงมากลัวความกลัวฟลิปสัมผัสเอาไปจัดไปเสิร์ฟแบบตามควรโชว์เอาทุจานรามที่ให้ประดิษฐ์คำดูได้วันไม่คล่องฝึกท่องโดนบ่นจนคอสะกิด
yeah.
one two แรปจนเป็นวิจิต until minute วิกฤต come true ปั้นมาเป็นที่สิทธิ์ส่งสวมมิกซิต drop ให้นิสิตฟังกู ask how to roll ขนาดฟิโชกับ P ซิกกูให้สวิตอีกซิกโฟคำยังไม่คายในลีลิสจะเอา to big four when I'm making the big four เพราะว่า big go to be flip ชีวิตต้องตายไปกับดนตรี shit.
เธอสวยมันเส้นขอบฟ้าทอดยาวบรรจบกับพื้นน้ำ ผมเคยมีหมื่นคำถามแต่วันนี้ได้เจอคำตอบ